4. ทางแห่งความดับทุกข์
4.1 เมื่อทราบแล้วว่าความทุกข์เกิดจากอะไร ย่อมไม่เป็นการยากที่จะทำความเข้าใจว่า ความดับทุกข์เกิดขึ้นได้อย่างไร ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าการดับอวิชชาหรือความไม่รู้อริยสัจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความไม่รู้ทุกข์หรือไม่รู้ความเป็นจริงของรูปนามกายใจ ว่าไม่ใช่ตัวตนของตน อันเป็นต้นเหตุให้เกิดตัณหาหรือความทะยานอยากที่จะแสวงหาความสุขและหลีกหนีความทุกข์ที่มากระทบกายใจของตน การรู้ความจริงของรูปนามเป็นเรื่องสำคัญมาก สมดังพระพุทธวจนะที่ว่า เมื่อรู้ตามความเป็นจริง ย่อมเบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่าย ย่อมคลายกำหนัด เมื่อคลายกำหนัด ย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นย่อมรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว 4.2 วิธีที่จะทำให้จิตรู้สภาวธรรมตามความเป็นจริงที่ตรงไปตรงมาที่สุด ก็คือ การมีสติระลึกรู้สภาวธรรมที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริง ในบทความนี้ สติหมายถึงสัมมาสติ ซึ่งต้องเกิดร่วมกับสัมมาสมาธิและสัมมาทิฏฐิ หรือปัญญาเสมอ แต่ที่ไม่ได้แยกแยะรายละเอียดในชั้นนี้ ก็เพราะต้องการให้ผู้แรกสนใจพระพุทธศาสนาศึกษาได้โดยไม่ซับซ้อนนัก นี่เป็นเหตุผลที่ตรงไปตรงมาที่สุดแล้ว ทำนองเดียวกับเมื่อเราอยากรู้จักตัวจริงของใครสักคนหนึ่ง เราก็ต้องหมั่นตามรู้พฤติกรรมของเขาไปเนืองๆ โดยปราศจากอคติ จึงจะรู้จักและเข้าใจผู้นั้นได้ตรงตามความเป็นจริง ทั้งนี้พระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่าการเจริญสติรู้รูปนามกายใจนี้แหละ คือทางสายเดียวที่จะนำไปสู่ความบริสุทธิ์ เพราะสามารถถอดถอนตัณหาและทิฏฐิคือความเห็นผิดจากความเป็นจริง ตลอดจนความยินดียินร้ายในโลกเสียได้ ทั้งนี้คำว่าโลก หมายถึงรูปนามกายใจนั่นเอง 4.3 พวกเราบางคน อาจสับสนกับแนวความคิดที่ว่าการเจริญสติรู้รูปนามกายใจ คือทางแห่งความดับทุกข์ เพราะได้ยินคำสอนที่ว่า ทางปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์ได้แก่การเจริญอริยมรรคมีองค์8รวบย่อลงมาก็คือการศึกษาปฏิบัติในเรื่องศีลสมาธิและปัญญา สิ่งที่ได้ยินมานี้ถูกต้องเช่นกัน แต่ควรทำความเข้าใจให้ยิ่งขึ้นไปอีกว่าการเจริญอริยมรรค หรือการรักษาศีลการทำสมาธิและการเจริญปัญญา ชนิดไหนที่เกื้อกูลต่อความรู้แจ้ง และชนิดไหนไม่เกื้อกูลต่อความรู้แจ้ง 4.4 แท้จริง การบำเพ็ญคุณงามความดีทั้งหลายเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่อง พระองค์เองก็ทรงบำเพ็ญบารมีมามากมายก่อนที่จะตรัสรู้ คือเข้าใจธรรมตามความเป็นจริงด้วยพระองค์เอง เช่นทรงบำเพ็ญทานอย่างยิ่งยวดเมื่อเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร บางชาติทรงถือศีลแบบยอมสละชีวิต บางชาติทรงทำสมาธิจนได้อภิญญาห้า เมื่อสิ้นชีพแล้วได้ไปเกิดในพรหมโลก บางชาติเช่นพระชาติที่เป็นมโหสถบัณฑิต ก็ทรงสะสมปัญญาบารมีอย่างยิ่งยวด แต่เหตุใด พระองค์จึงไม่ทรงตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในพระชาติเหล่านั้น กลับมาทรงตรัสรู้เอาในพระชาติสุดท้าย และทรงตรัสรู้ด้วยการเจริญธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานในอริยสัจจะบัพพะ จริงอยู่ ถ้าพระองค์ไม่ทรงบำเพ็ญพระบารมีให้เต็มเปี่ยม พระองค์ย่อมไม่สามารถตรัสรู้ได้ด้วยพระองค์เอง แต่ถ้าทรงบำเพ็ญพระบารมีโดยไม่ทรงเจริญสติ พระองค์ก็ทรงตรัสรู้ไม่ได้เช่นกัน ทั้งนี้ เพราะการบำเพ็ญบารมีทั้งหลาย เป็นการปรับพื้นฐานทางจิตใจของพระองค์ให้พร้อมสำหรับการแสวงหาหนทางเจริญสตินั่นเอง ตัวอย่างเช่น เพราะพระองค์เคยฝึกสละพระโอรสธิดาและพระชายาเพื่อพระโพธิญาณ ในพระชาติที่เป็นพระเวสสันดรมาแล้ว จึงทรงเข้มแข็งพอที่จะสละพระนางพิมพาและพระลาหุน ซึ่งเป็นที่รักยิ่ง เพื่อไปแสวงหาพระโพธิญาณเป็นต้น 4.5 การทำความดีทั้งหลาย ทั้งทาน ศีล สมาธิ และการเจริญปัญญาบางระดับ ไม่ได้เกื้อกูลต่อการรู้ธรรม เพียงแต่นำความสุขมาให้ด้วยกุศลวิบาก หรือผลแห่งความดีเท่านั้น และบางกรณี เมื่อทำความดีอยู่ จิตกลับพลิกไปเป็นอกุศลก็ได้ด้วย ตัวอย่างเช่น 4.5.1 การทำทาน หากทำโดยไม่ประกอบด้วยสติปัญญา ก็อาจเป็นการพอกพูนกิเลสให้หนาหนักยิ่งขึ้น เช่น ทำไปด้วยมิจฉาทิฏฐิ ว่าเราทำทานแล้ว เมื่อเราเกิดในชาติต่อไป เราจะได้เสวยผลทานนี้ หรือเราจะได้บรรลุมรรคผลนิพพาน เพราะการทำทานนี้ หรือทำไปด้วยความโลภว่า เราทำทานนี้ ขอให้ได้รับดอกผลมากมายอย่างนี้อย่างนี้ เป็นต้น 4.5.2 การถือศีล หากไม่มีสติปัญญากำกับ ย่อมเป็นการง่ายที่ผู้ถือศีลจะถือศีลบำเพ็ญพรตอย่างงมงาย หรือศีลัพพตปรามาส เช่น หลงผิดว่า การบำเพ็ญข้อวัตรที่กดข่มจิตใจมากๆจะทำให้กิเลสเบาบางลง หรือยิ่งถือศีลก็ยิ่งพอกพูนกิเลส เช่นเกิดมานะมากขึ้น คือเกิดความสำคัญมั่นหมายว่า เราดีกว่าคนอื่นเพราะเราถือศีล ส่วนคนอื่นเลวกว่าเรา เพราะไม่มีศีล เป็นต้น 4.5.3 การทำสมาธิ หากไม่ประกอบด้วยสติปัญญา ยิ่งทำสมาธิ จิตก็ยิ่งน้อมเข้าหาความสงบ หรือความสุขสบาย จนลืมเนื้อลืมตัว หรือเกิดมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิดมากขึ้นมากขึ้น ด้วยอำนาจของโมหะและราคะ เช่น ทำสมาธิแล้วเกิดความเคลิบเคลิ้มขาดสติ หรือเกิดนิมิตต่างๆมากมาย บางคนถึงขนาดเห็นนิพพานเป็นบ้านเมืองหรือเป็นดวงแก้ว บางคนเกิดความรู้ความเห็นต่างๆแล้วหลงภูมิใจอยู่กับความรู้เหล่านั้น และบางคนจะรู้สึกว่า จิตเป็นอัตตา คือเป็นสิ่งที่บังคับควบคุมให้อยู่ในอำนาจได้เป็นต้น 4.5.4 การเจริญปัญญา หากไม่ประกอบด้วยปัญญาสัมมาทิฏฐิ ก็จะเกิดความผิดพลาดในการเจริญปัญญาได้มากมาย เช่น ผู้ที่จำแนกไม่ออกระหว่างสมถกรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐาน ก็เป็นการง่ายที่จะหลงทำสมาธิแล้วคิดว่ากำลังเจริญปัญญาอยู่ เช่น บางท่านมุ่งใช้ความคิดพิจารณาสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาวัตถุสิ่งของผู้คน ให้เป็นไตรลักษณ์ การกระทำเหล่านั้นเป็นเพียงการทำสมถกรรมฐาน เป็นไปเพื่อความสงบของจิต บางครั้งแทนที่จะเกิดความสงบ กลับเกิดความฟุ้งซ่านในธรรมแทนก็ได้ บางท่านยิ่งคิดพิจารณาไตรลักษณ์ มานะอัตตากลับยิ่งพอกพูนขึ้นก็มี ทั้งนี้เพราะไตรลักษณ์นั้น คิดเอาไม่ได้ แต่ต้องประจักษ์ชัดถึงสภาวะที่แท้ของรูปธรรมและนามธรรมด้วยความมีสติ และด้วยจิตที่มีความตั้งมั่นคือสัมมาสมาธิ จึงจะเห็นไตรลักษณ์ด้วยปัญญาได้จริง และบางท่าน แทนที่จะเจริญปัญญาด้วยการรู้รูปนาม กลับพยายามสร้างหรือพยายามไปรู้ความว่างหรือมหาสุญญตาแทนรูปนาม เพราะไม่ทราบว่าการเจริญวิปัสสนากรรมฐานต้องใช้รูปนามเป็นอารมณ์ แต่กลับคิดว่าการสลัดทิ้งรูปนามแล้วไปรู้ความว่างเป็นทางลัดในการปฏิบัติธรรมเป็นต้น 4.6 การทำความดีที่เกื้อกูลต่อการรู้ธรรม ต้องเป็นการทำดีที่เกื้อกูลต่อการเจริญสติที่ถูกต้อง หรือเจืออยู่ด้วยสติปัญญาในขณะที่ทำความดีนั้น เช่น 4.6.1 การทำทาน ควรมีสติปัญญากำกับจิตใจของตนไว้ ทั้งก่อนทำ ระหว่างทำ และหลังทำ หากเป็นการกระทำด้วยศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญา ทำแล้วตนเองหรือผู้อื่นไม่เดือดร้อน ก็ควรทำตามความเหมาะสม หรือทำแล้วจิตใจแช่มชื่นเบิกบาน ก็มีสติระลึกรู้ความสุขความเบิกบานนั้นไป การทำทานจึงเป็นเครื่องมือฝึกการเจริญสติได้เหมือนกัน แต่ถ้าทำด้วยความเมาบุญ ด้วยอำนาจโลภะและโมหะ ทานนั้นก็ไม่เกื้อกูลใดๆต่อการเจริญสติ 4.6.2 การรักษาศีล ศีลบริสุทธิ์ได้ยาก หากไม่มีสติกำกับอยู่ที่จิต แต่หากมีสติกำกับรู้อยู่ที่จิตใจตนเอง ศีลชนิดที่เรียกว่า อินทรียสังวรศีล ย่อมเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ กล่าวคือ เมื่อโทสะเกิดขึ้น ก็มีสติรู้ว่าโทสะเกิดขึ้น โทสะย่อมครอบงำจิตไม่ได้ ศีลข้อหนึ่งก็เกิดขึ้นเต็มบริบูรณ์เพราะจิตไม่คิดฆ่าหรือทำร้ายใคร ถ้าโลภะเกิดขึ้น ก็มีสติรู้ทัน ย่อมไม่ทำผิดศีลข้อ2และข้อ3โดยอัตโนมัติเป็นต้น 4.6.3 การทำสมาธิ สัมมาสมาธิหรือความตั้งมั่นของจิต เป็นองค์ประกอบหนึ่งของอริยมรรคมีองค์8ดังนั้นสมาธิในพระพุทธศาสนา จึงต้องประกอบด้วยองค์มรรคอื่นๆด้วย เช่น ต้องมีสติและปัญญากำกับอยู่เสมอ สมาธิที่ขาดสติปัญญา เป็นสมาธิที่ให้ความสุขหรือของเล่นอื่นๆได้ก็จริง แต่ไม่มีประโยชน์ต่อการเจริญสติ เพราะจิตไม่ตั้งมั่นในการรู้กายรู้ใจได้จริง และเมื่อจิตไม่ตั้งมั่น ศีลและปัญญาก็ไม่อาจเกิดให้บริบูรณ์ได้ 4.6.4 การเจริญปัญญา การเจริญปัญญาที่ถูกถ้วนสมบูรณ์ที่สุด จะกล่าวในหัวข้อเกี่ยวกับการเจริญสติต่อไป ส่วนในหัวข้อนี้ จะกล่าวเฉพาะการเจริญปัญญาในขั้นต้น ได้แก่การศึกษาปริยัติสัทธรรม ซึ่งชาวพุทธแม้จะเป็นนักปฏิบัติก็ไม่ควรทอดทิ้ง อย่างน้อย ควรเรียนให้รู้หลักการขั้นพื้นฐานของพระพุทธศาสนาไว้บ้าง มิฉะนั้น อาจกลายเป็นผู้นับถือลัทธิศาสนาอื่นๆ ทั้งที่คิดว่าตนเป็นชาวพุทธก็ได้ 4.7 การเจริญศีล สมาธิ ปัญญา ซึ่งดูว่ามีหลายอย่างนั้น ถ้าเจริญสติได้ถูกต้อง ศีล สมาธิ และปัญญา จะเกิดขึ้นเอง เช่น ในหนังสืออรรถกถาธรรมบท กล่าวถึงภิกษุรูปหนึ่ง ไปทูลลาสิกขาจากพระพุทธเจ้า เพราะรักษาศีลจำนวนมากไม่ไหว พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ท่านเจริญสติแทนการตามรักษาศีลจำนวนมาก ท่านทำแล้วสามารถทำศีลของท่านให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ ทั้งยังบรรลุมรรคผลนิพพานได้ด้วย หรือหากเรามีสติจนสามารถระลึกรู้สภาวะที่กำลังเป็นไปได้จริงๆ ในขณะนั้นเราจะเกิดสัมมาสมาธิโดยอัตโนมัติ คือจิตจะเกิดความตั้งมั่น แล้วมีสติระลึกรู้สภาวะธรรมที่กำลังปรากฏ โดยไม่หลงเข้าไปแทรกแซง สิ่งที่ตามมาก็คือ ปัญญาที่รู้ลักษณะของรูปและนาม คือรู้ถึงความเป็นไตรลักษณ์ของรูปและนาม และรู้ได้แม้กระทั่งอริยสัจสี่ ปัญญาเหล่านี้เกิดจากการเจริญสติด้วยจิตที่มีสัมมาสมาธิทั้งสิ้น ดังนั้น จะกล่าวว่าการปฏิบัติตามทางแห่งความพ้นทุกข์ จะต้องเจริญอริยมรรคมีองค์8ก็ได้ ย่อลงมาเป็นการเจริญไตรสิกขาคือศีลสมาธิและปัญญาก็ได้ หรือถ้าย่อลงให้ถึงที่สุด การเจริญสตินั้นแหละ คือการเจริญไตรสิกขาและมรรคมีองค์8